สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่เพิ่งตกใหม่เพิ่งเสร็จนะครับ ชื่อคอนโดบ้านฝันวิวคอนโดนะครับผมห้องขนาด สามสิบหก ตารางเมตร เรารับซื้อเข้ามาตั้งแต่เดือนกันที่ผ่านมานะครับ นี้ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ พอดีติดปัญหาเรื่องผู้รับเหมานิดหน่อยอะมาชมเลย ห้องทำใหม่ทั้งหมดนะครับทำฝ้าใหม่ทั้งห้องเลย ก็มีกุผนังเบาออกมาแล้วก็ซ่อนไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูมุมแรกนะครับ ก็คือมุมทีวีนะครับ ฝั่งนี้ผมมีทำฝ้าหลุมนะครับ แล้วก็ซ่อนไฟเพื่อให้มีมิตินะครับ จุดปิดสวิตช์ปิดเปิดไฟจะเอาไว้ข้างนี้ด้านซ้ายนะครับ ในกรณีที่เราอยากเปิดปิดไฟนะครับผม มุมนี้จะเป็นมุมทานข้าวนะครับ มีเก้าอี้สองตัว แล้วก็โต๊ะโต๊ะทานข้าวหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใส่นาฬิกาสวยงามครับมุมโซฟานี่ผมจะมีกุผนังด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ ที่เป็นลายเส้นนะครับ มีสวิตช์ไฟ ตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟปิดเปิดฝ้าหลุมด้านบนนะครับ กรณีที่เราอยากเปิดหรือปิดก็ปิดตรงนี้ได้สะดวกนะครับผม เอามาดูมุมที่นอนนะครับ ผมจะมีไฟใส่โคมไฟให้สองอัน และก็เป็นฝ้าหลุมไฟฝ้าหลุมปิดเปิดตัวนี้ตรงนี้เช่นกันอันนี้ก็จะห้องน้ำเป็นห้องน้ำห้องน้ำทำใหม่ทั้งห้องเลยนะครับปูกระเบื้องใหม่ทั้งผนังและก็พื้นห้องของเราจะอยู่ชั้นแปดนะครับ อยู่อาคาร A วิววิวด้านนอกจะเป็นวิวด้านนอกโครงการนะครับ วิวซีคอนสแควร์นะครับ เห็นรถไฟฟ้าตรงนั้น ห้องเราจะไม่บล็อกนะครับ แล้วลมผ่านดีมากเลย ถ้าเราเปิดประตูห้องไว้